สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกม Candy Tower นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ใส่ username และรหัสผ่านก่อนนะครับ ช่องบนเป็น username นะครับ ช่องล่างเป็นรหัสผ่าน หลังจากนั้นกดที่คำว่า login นะครับ เพื่อเข้าไปเล่น รอโหลดแป๊บนึงครับ เลือกแบบมือถือนะครับ เข้ามาภายในหน้าเว็บให้เรากดเลือกหัวข้อเกมเลยครับ แล้วก็เลือกไปที่ค่ายเกม Habanero นะครับ เจอหน้านี้ก็ทำการฝากเงินนะครับ ในช่อง เน็ตค่อนข้างช้า โอเคครับ มาแล้วครับ แล้วก็เลือกไปที่เกม Candy Tower ครับ เกมค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ น่าเล่นมาก โอเคครับ เข้ามาแล้วก็มาดูการปรับเบ็ดวางเดิมพันก่อนนะครับ สามารถปรับระดับเหรียญระดับการเดิมพันได้นะครับ เกมนี้เดิมพันได้ตั้งแต่ สาม บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ยิ่งปรับระดับการเดิมพันสูงก็จะได้วางเดิมพันสูงนะครับ แต่ถ้าต้องการเดิมพันต่ำๆมียอดเล่นน้อยนะครับ ใครที่มีทุนน้อยๆก็แนะนำให้เดิมพันน้อยๆก่อนนะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนสล็อตทั่วไปนะครับ มี feature scatter ถ้าเข้าสามช่องติดก็สามารถได้หมุนฟรีสิบรอบนะครับ หมุนโดยไม่เสียเงินนะครับวิธีการได้ตังค์นะครับ ก็ต้องหมุนลูกอมนะครับ เรียงติดกันประมาณห้าช่องขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ ถ้าหมุนติดแล้วมันสามารถเก็บไปสะสมได้ด้วยนะครับ นะครับ เล่นง่ายมากครับ หมุนทีไรได้ตลอดนะครับใครที่อยากลองเล่นก็ลองทักเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยครับสัญลักษณ์มาแล้วครับ สามช่องเรียบร้อยแล้ว หมุนฟรีเข้าแล้วครับ สัญลักษณ์ scatter ผมลงทุนหมุนครั้งละสิบห้าบาทเองนะครับ แล้วถ้าใครที่ต้องการหมุน ทุนต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ มาเล่นได้แต่สามบาทเลยนะครับ ได้รางวัลใหญ่ โอเคครับได้มาร้อยแปดสิบ แล้วฟิวเจอร์อีกสี่ครั้งนะครับในการหมุน ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็ ลองเข้าไปศึกษาลองเล่นดูด้วยตัวเองนะครับ หลังจากดูคลิปนี้ไปแล้วอยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเคครับ ได้รางวัลมาสองร้อยสำหรับหมุนฟรีตอนนี้ ถ้าใครอยากได้เยอะก็แนะนำให้ bet เดิมพันเยอะๆนะครับ เงินรางวัลขึ้นอยู่กับ bet เรา ยิ่ง bet เยอะนะครับ เงินรางวัลเวลาเข้ามันก็จะได้เยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ ใครที่อยากเล่นก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ